เตรียมก็ตะเกียบไปด้วยว่าจะไปเก็บหอย
จะสอนลูกว่ามันชื่อหอยอะไรก็ไม่อยากสอนสักเท่าไหร่เลยหูหมีแล้วกันลูก
ลูกคะเรียกว่าหอยจิโมหมูก็ได้
จิโมหมีเหรอ
หูหมี
แค่สองรู้แล้วแค่สองรู้แล้ว
เฮ้ยทำไมมันลำบากงี้วะหาหอยอ่ะ ไปเดี๋ยวพี่ปิมพาไปเดี๋ยวพี่ปิมพาไป ไปรักษาตัวไปรักษา
โอ้ มาแล้ว สวัสดีค่ะ นี่เดี๋ยวนะเรียก8 รอบแล้วไม่มาเลยค่ะ ใช่นี่เตรียมก็ตะเกียบไปด้วยว่าจะไปเก็บหอย
หอยอะไรรู้เปล่า
หอยมะพร้าว หอยจามะพร้าว
จาวมะพร้าวใช่เลย
อยากกินมะพร้าวกับทุเรียนกินมะพร้าวกับทุเรียน
แต่ก็เก่ง แต่ก็เก่ง เดี๋ยวกลับเข้าไปทางฝั่งเดี๋ยวมามีจัดการให้แต่ตอนนี้จัดการด้าก่อนไป
ดาดาค่ะเมื่อไรจะถึงเรียกดาดาค่ะเรียกกี่รอบแล้วนะคะไปไม่ได้เพราะดาดานี่แหละค่ะช้าสนใจแต่เขาไม่สนใจเราเลยสนใจแต่เขาไม่สนใจเราเลย
มาแล้วมาแล้ว ก็คุยกับพี่เที่ยงอยู่พี่เที่ยงเป็นเจ้าของ
พี่เที่ยงว่ายังไงบ้าง
พี่เที่ยงบอกตอนนี้เช้าอยู่ยังไม่เที่ยงเช้าอยู่ยังไม่เที่ยง พี่เที่ยงบอกว่าตอนนี้เราโชคดีมากทำไมรู้ไหมเพราะว่า2
ทำไมคะ
วันที่ผ่านมาเนี่ยน้ำขุ่นอยู่ดีๆเรามาน้ำก็ใสขึ้นมาทันทีเลย
โอ้โหแล้วไอเดนเตรียมอะไรมาขอดูหน่อยอุปกรณ์เมื่อกี้
อะไรเนี่ย
เกียบ
เอาไปทำอะไร
เอาไปจับหอย
มือนี่คือ
หอย
หอยแล้วยังไงสมมติหอยอยู่ข้างล่างแล้วเราต้องทำยังไง
ต้องให้หอยมันหนี
เป็นอะไรลูก
อ๋อ อันนี้คือตะเกียบใช่ไหม
ไม่เสียงเราเป็นอะไร
ลุงน่ะ
ก็ลูกค้าเข้าได้นะครับผมพวกยาอมยาอะไรอย่างนี้
หอยอะไรที่เราไปจับวันนี้หอยอะไร
วันนี้จะมีหอยหูหมีลูก
หอยอีโมหมูเหรอ
ใช่แต่ว่าเราเรียกให้มันน่ารักไม่รู้ว่าชื่อจริงๆเขาเรียกว่าอะไรแต่ว่าชาวบ้านที่นี่เขาจะเรียกว่าหอยหูหมีหูหมีจะสอนลูกว่ามันชื่อหอยอะไรก็ไม่อยากสอนสักเท่าไหร่เลยหูหมีแล้วกันลูก
ลูกคะเรียกว่าหอยจิโมหมูก็ได้
หูหมีหูหมีง่ายกว่า
จิโมหมีเหรอจิโมหมีเหรอ
หูหมี
พี่เที่ยงสวัสดีค่ะ
นี่นะพี่เที่ยงผู้เชี่ยวชาญด้านจับหอยข้างหลังที่เราเห็นทั้งหมดนี่
คือ
ที่ดินของพี่เที่ยงครับ
พี่แบ่งพวกหนูหน่อยลูกเยอะมากลูกชอบเล่นทะเลพี่แบ่งหนูสัก100 ตารางวาอะไรอย่างงี้ได้ไหมจ๊ะ ขำแห้งเดี๋ยวลุงเที่ยงจะพาเราไปนะ
ไปพี่ครับทั้งหมดมันทำยังไงอะ
จับ ทำยังไงอะครับ
เดี๋ยวลุงเที่ยงพาไปลงน้ำลูก
โอเคแล้วสมมุติเราลงน้ำเสร็จปุ๊บวิธีการ
ดำหารู
รู
มันจะเป็นอยู่สองรูอย่างเงี้ยครับมันต้องอยู่ใกล้ๆกัน
เป็นสองรูใกล้ๆกัน
ครับผมแล้วเราก็ต้องเลือกเอาหนึ่งรูที่เราต้องเอาไม้จิ้มลงไปมันอยู่ในปะการังแน่น
อ๋ออยู่ในปะการังแน่น
นี่แหละครับผม
ต้องรีบลงแล้วน้ำมันจะเริ่มขุ่นแล้วเขาบอก
จริงๆแล้วอ่ะเราไม่สามารถที่จะหาหอยในน้ำขุ่นได้เพราะฉะนั้นเราจะต้องเร่งกับเวลา
ใช่ เรามองแล้วไม่เห็นปากมันอ่ะแล้ว
อ๋อ
คราวนี้เราจะจิ้มไม้ลงไปมันก็จะจิ้มผิดไง
อ๋อ
มันจะไม่ได้ถูกปากเขาอะไรเงี้ย
ลึกมากครับทุกคน เจอแล้วเหรอเจอแล้วเจอแล้ว ตัวใหญ่มากตัวใหญ่มากเลยพี่เที่ยง
ได้แล้ว ได้แล้วเด็กๆดู
ตะกี้พี่เที่ยงหยิบขึ้นมาแบบแป๊บเดียวเลยอ่ะอย่างนี้พี่ทำตั้งแต่เด็กเลยว่าอย่างเงี้ย
ครับผมวิถีชีวิตชาวประมงเนาะพี่เนาะพ่อแม่เขาก็สอนมาอะไรให้หาทานฐานกินอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้โหแจ๋วมากเลยอ่ะ
เมื่อกี้ที่เอเดนอธิบายคือผิดค่ะ
หอยมันจะเปิดแล้วก็เราต้องเอาไม้แหย่เข้าไปแล้วหอยมันจะปิด
อันนั้นคือถูกส่วนหนึ่งค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วหอยมี2รูค่ะเราต้องจิ้มรูให้ถูก
แล้วก็เราจะยกขึ้นมา อาจารย์หมามีค่ะอาจารย์หมามีมั่วหรือเปล่าคะ
ค่ะ ไม่ค่ะถ้าเราจิ้มรูผิดมันก็จะขึ้นไม่ได้
เอาเรือมารับหน่อย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วไปทีละคนทีละคน ใหญ่มากหน้าตาเหมือนหอยตลับเลยอะ
อยากบอกว่า
ว่า
ถ้าเด็กๆมาหาเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยดาดาว่ายตามพี่เที่ยงนะไม่เห็นอะไรเลย
เชื่อเชื่อ
ไม่เชื่อเราต้องพิสูจน์ใช่ไหม
พิสูจน์
ไป
อยากพิสูจน์ก็พิสูจน์ลองมองดู
คนแรกไป
ตรงนี้ไม่มีอะไร
ข้างล่างล่าเห็นอะไรบ้างมันไม่ได้ใส่แว่นมันไม่เห็นอะไรเลย
ไม่ได้เห็นอะไรค่ะ
เจออยู่หนึ่งตัวตอนนี้
ตอนนี้เราคงต้องฝากความหวังไว้กับลุงเที่ยงลุงเที่ยงเผื่อหาได้นี่ลุงเที่ยงไปไหนแล้ว
ตลาด
มองครับไม่เห็น
ไม่เห็นอะไรครับ
ไม่เห็นที่หายใจไม่เห็นที่หายใจ
หอยเราไม่น่าหาได้แต่ว่าที่หายใจมันหล่นลงไปในน้ำเรามาหาที่หายใจของพี่คีรินกันดีกว่าเดี๋ยวปล่อยให้ดาดาและลุงเที่ยงไปหาหอย ไปได้ล่าเร็วเร็วหา
อามครับเป็นขอใจนะคะ
ใส่อะไรครับ เอเดนถือไปไหน
เดี๋ยวใส่ค่ะ
ใส่ไปทำอะไรอะลูก นี่คือภาระนะคะกล้อง
ถ้าคิรินดำไม่ได้อ่ะ
ทำไมคีรินดำไม่ได้อะ
ก็คิรินใส่แจ็คเก็ต
ถอดมาลูกมา มาค่ะ ถอดชูชีพละ
ดาดา มามค่ะในร่างกายแค่สองรูแล้วแค่สองรูแล้ว
แทงเลยลูก
ไป
แทง ไป
แล้วใครถูกนะ
มาเกาะขาเกาะขาช่วยช่วยช่วย
นี่นะ ไม่ทะเล มีเยอะเลย
ได้ไหมครับ
ฉันเจอแค่สองรู
ก็นั่นแหละก็เสียบเลยแป๊บนึงนะ ความหวังของเราอยู่ตรงนี้ เจอสองรูอ่ะเร็ว เอาให้ได้ อ่ะไปไปสู้ลูกไปไป เอาให้ได้ เอาให้ได้ ได้ไหม ไปไปเฮ้ยทำไมมันลำบากงี้วะหาเฮ้ยอะ
เอาเลยลูก
ไหนไม้ไม้มา ไม้
อะไร
ได้หาเนี่ย
กดก่อน
หามาไล่หนึ่งแล้วเนี่ยเจออยู่ตัวเดียวเดี๋ยวว่าจะได้เลยดูพี่เที่ยงเดินขึ้นฝั่งแล้วนะ
ไป เราอย่าเพิ่งหมดหวัง มา มาเร็ว ไป ไป
เหมือนฆ่าลูกตัวเองไงไม่รู้น้อยเนี่ย
เทียบอยู่
เสียบอยู่
พ่อจะขยับไปทำไม
เอาเหรอมัมผิดเหรอชินหลอกมัมใช่ไหม
มีจริงๆ
ไหนเอามาคีนจับขามัมเดี๋ยวมัมจะไปดูจริงๆว่ามันมีหรือมันไม่มี ไม่เห็นอะไรเลยลูกโดนลูกหลอกแล้วล่ะ
บอกตรงตลาดเกาะช้างเยอะกว่าเยอะเลย นี่พี่เที่ยงบอกว่าตอนพี่เที่ยงเด็กๆเนี่ยคือวิธีการแบบวิถีชีวิตของเด็กๆนั้นมาหาหอยกินกันเลยก็คือแบบนี้แต่ตอนนี้น้ำมันขุ่นมากผ่านเวลาไปแป๊บเดียวเองนะน้ำขุ่นเลยอะตะกี้เดินมาตรงสะพานนี่ยังใสอยู่เลย
แม่น
เม่นปิลาเม่น
กูแม่น
เรื่องเศร้ากลางทะเล
อันนี้คือ
ไปเดี๋ยวพี่ปิมพาไปเดี๋ยวพี่ปิมพาไป
นี่ ให้พี่เขาดูก่อน
ให้พี่เขาดูเดี๋ยวพี่เขาจะได้เอายามา
นี่ดูนี่ ตรงนี้ เห็นไหม มีเป็น ไปรักษาตัวไปรักษาตัว ไปเราต้องไปรักษาตัวกันไป
ไม่น่า
ขึ้นเรือขึ้นเรือลูก
ขึ้นเรือไปดา
ว่า
เปลี่ยนไปโรงพยาบาลดีกว่า มีผู้บาดเจ็บกลางทะเล
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
ไม่ไหวแล้วอาการตอนนี้คือคลุ้มคลั่งแล้ว และจะเป็นลมเพราะเสียเลือดมาก
โอ้แย่แล้วเกิดอะไรขึ้น
ดูดู
โอ้โห เฮ้ย
ดู
เฮ้ย
เอเดนน่ะ
เฮ้ย
ห้ามเอาขาโดนน้ำโอเคไหมโอเคนะโอเคอ่ะขาอย่าโดนน้ำนะเดี๋ยวมามิถือให้ น่าจะโดนหินบาด
ตรงไหนยังไม่เห็นเลยเนี่ย
ก็ไงเลือดเยอะมากไม่เห็นได้ยังไง
นิดเดียว โอ้ใช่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 เหมือนฉลามอ่ะ
ฉลามอ่ะ
เอาละตอนนี้นะมันเกิด emergency ขึ้นมาเป็นอุบัติเหตุขั้นร้ายแรงเราจะต้องหยุดหาหอยเพื่อที่จะพาตัวเอเดนไปส่ง
แต่ อย่างน้อยๆก็ได้หอยอันเดียว
ใช่คือจริงๆแล้วถ้าเราอยู่ต่ออีกสัก5 นาทีเนี่ยเป็นรถกระบะ รถกระบะเป็นรถกระบะ จริงจริง
ไม่เป็นไรแต่ว่าเพื่อลูกเราต้องพาลูกขึ้นฝั่งละ
ใช่ใช่ใช่ขอจบเทปก่อนนะครับเพราะว่ามัน
จริงๆ
emergency มากเลย
เดี๋ยวเราพาน้องไปขึ้นฝั่งก่อน
ขั้นวิกฤต
อุ้มหน่อยค่ะเนี้ยถ่ายเป็นไฟ
ขั้นวิกฤตแล้วใช่ไหมเอเดนเอเดนเอเดนได้ยินไหม
ไป
ก็เดี๋ยวเราก็เล่นน้ำหาหอยอะไรกันต่อนะแต่ว่าตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราที่ช่อง Guy Haru Family ด้วยนะครับก็เป็นอีกเทปหนึ่งที่เราประสบความสำเร็จนอกเหนือจากหาหอยแล้วเนี่ยที่นี่ก็เป็นแบบทั้งรีสอร์ทเป็นอะไรอย่างนี้ด้วยนะชื่อ
ใช่ค่ะ ใช่มาได้เลย
สยามรอยัลเบย์นะก็คือมาเที่ยวมาพักผ่อน
ครบก็มีสถานที่พักมีริมชายหาดมีกิจกรรม
สระว่ายน้ำใหญ่โตมาก
ใช่ มา
สวยมากอ่ะวันนี้ไปก่อนนะจ้ะ
ครับ
อะไรนะคะเจออะไรนะ
จะรู้
ไม่เชื่อแล้วเมื่อกี้หลอก
ไม่ลิ้นแห้งจริง
ไหนลินเห็นจริงเหรอ
เอาไปเสียบไป ยังไม่จบภารกิจยังไม่จบ มา